หายาก
เอ๊ะเป็นไงเรา เราเล็งแต่ต้นเล็กๆมันแพงนะ
แหม ตาถึงทุกอย่างเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็หลวงหลานนะมันมีใครมีล่ะ หายากมากหลวงหลาน
เหรอ เปล่าเห็นเห็นต้นเล็กๆกันเลยเออ
อ้าวแล้วเลยเราไปเลยนับได้กี่อัน เก้า เก้าแล้วใช่ไหมอ่ะ
<laughs>
มันจะบานไปเรื่อยอยู่นะสองเดือนแล้วลูกเออ
ไม้มงคลนะคะพาชมไม้มงคลนะ
สองเดือนเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่เคย คน
อันนี้ก็สวยนะคะ
แล้วจะบอกให้ปลูกกล้วยไม้นะเวลากินแป๊บนึงเหลือไปเหลือ บอกให้ลูกบอกให้ไป แม่เล็บหลวงหลาดไอ้น้องตายบอกแม่หลวงหลาดหายากที่สุด
มาอีกแล้ว
แม่อย่าขายถูกชนะ หลวงหลาดอ่ะ
ราคาขึ้นอีกแล้ว
ไม่ขึ้นก็ขายอยู่ห้าพันนานแล้ว
หลงลาดอะนะ
เออขายอยู่ห้าพันมาตั้งนานแล้ว
โอ้โห
หายากหาไม่ง่ายดอกหลวงหลาดน่ะ
เหรอ ไม่รู้ว่าผมเห็นใบมันสวยดี
ใช่แล้วพอมันยิ่งโตยิ่งสวย
เออมันเห็นสวยเฉยๆแต่ก็ไม่รู้แล้วไม่รู้ชื่อด้วยเพิ่งอ่านชื่อ
ยิ่งโตยิ่งสวย เนี่ยเนี่ยพี่เสือสมุทรมีอย่างเวลาโตสวยจัด
มีแล้ว
พี่เสือสมุทรนะ
อืม
สวย
มันจะใบใหญ่และเม็ดใหญ่
โอ้ใบใหญ่สวย
แล้วไก่ทองมาเติร์ดอ่ะ
แพงมีหัว
อืม
ไก่ทองไอ้พวกนี้ไม่ต้องถามเลยแพงเธอ
เดี๋ยว
หนูแบ่งใหญ่นี่ไหมลูก เจ้านี่ยังไม่ได้ขายของเลย มันจะมีถุงเปล่า ถึงค่ะลูก จ้ะขอบคุณค่ะ เฮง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 
ดูตรงไหน